สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ ดู
เดิน
มาถึงป่าแล้วงอแงนะคะ จะให้ควานลงดูนะคะหนู
เอ๊ะ
<laughs> ดู งอแงมาถึงป่าแล้วจะให้ควานลงนะคะหนู <laughs> โอ้ยดูดู งอแงใหญ่เลยวันนี้อยากให้ควานลงจากคอแล้วนะคะ หิวหิวใช่ไหม อยากไปแล้ว <laughs> ดูดูนะคะหนู <laughs> ควานกอดไว้ไม่ยอมลง <laughs> กอดหัวไว้ <laughs> มาถึงป่าปุ๊บจอดให้ควานลงนะ ยกขาใหญ่ <laughs> ดูดูการทำ งอนงอแงอยากเข้าป่า
โอ้ย
ดู เถียงกันใหญ่นะคะ วันนี้ก็
ลงลงลง
เข้าป่า โอ้ยดูท่าส่ง ดูท่าส่ง ดูท่าส่ง
มือนำมาสูงมือนำมือนำบนสูงมือมือมาสูงเออ
โกรธโกรธโอ้
สูงมือมาสูง
ดูท่าดูท่า
มือนำบนสูงมือสูงอีนี่
ดูท่า ดูท่า
สูงมาสูงอีนี่มือนำ
โกรธ โกรธ โกรธ
สูงมือนำ
นี่ ส่งไม้ให้
บนนี่นี่สูงยกขานำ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  ยกอีนี่ขานั่น
โอ้โห หักไม้แล้ว หักไม้ หักไม้ให้ควานศิลแล้ว จะตีควานศิลแล้ว หักไม้จะตีควานศิลแล้ว
ขาขาสูง
ดู เอา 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 งอแง งอแง
มาแล้วมา
ไป อยากให้ลง ขัดใจกันใหญ่นะคะ โอ้โห นี่ก็มาอยู่บรรยากาศเดิมๆเนาะ อ่ะ กับสำหรับการเข้าป่านะคะ ก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะ กิจวัตรนะคะ ก็คือ อ่า เลี้ยงช้างนะคะ กับการเข้าป่านะคะ ล่ามป่านะคะ บางวันก็อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรลงนะคะ แม่ๆ ก็ พามา ถูต้นไม้นะคะ
ป้องกันนั่น
อืม พามาถูต้นไม้นะคะ ขัดผิว อากาศหนาวนะคะ ก็ไม่ค่อยได้อาบน้ำเนาะ บ้านเราน้ำก็ ไม่ค่อยไหล <laughs> น้ำคลองก็เริ่มลดแล้วนะคะเนาะ น้ำก็ไม่ค่อยไหลนะคะ ไหลเบานะคะ ขนาดกินน้ำบางทีก็ใช้เวลานานนะคะ เป็นชั่วโมงก็มีนะคะเนาะบางทีเนาะ บางทีเราเปิดน้ำไว้แต่วันหลังเราไม่ได้เปิดอย่างเงี้ย เหมือนลืมนะคะก็
บางทีบางทีก็กินหมดแล้วก็ไม่ได้เปิดไว้นะครับ
ใช่ค่ะ ทั้งกินทั้งอาบบางทีก็ไม่ได้เปิดไว้ก็กว่าจะได้ทานก็เป็นชั่วโมงนะคะ โอ้โห ท่า ดูท่า เฮ้อ
เพราะว่าต้นข่อยเราไม่ได้มานานแล้วก็มันก็ป่งแล้วนะครับ
นี่ ถูหน้าถูหลัง โอ้โห หัวชนไม้แรงเลย <laughs> เอ้ย ดูความสุขนะคะ ความสุขของน้องช้าง โอ้โห โอ้โหเบรกเกือบไม่อยู่นะ
โอ้บีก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 
มุดป่า อือหือ ต้นนี้ก็คือ ต้นประจำนะคะ ของแม่กำไร <laughs> เวลาเข้าป่ามาในซอยนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นประจำนะคะ ดูร่องรอยก็รู้นะคะ
เบาได้เบาได้กำไรเอ้ย
คันไม่ไหวค่ะ เบาไม่ได้
เบาได้เบาเด้อ ธรรมดาแหละครับบ้านเราต้นไม้หาถูยากครับถ้าไม่เข้าป่า
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเกิดว่าถูต้นสะเดาเนาะ ต้นสะเดานี้ถ้าเกิดว่าเปลือกเขาออกแล้ว
เขาก็ไม่ถูนะครับ
เขาหยุดถูนะคะ เพราะว่าเปลือกมันออกแล้วเนาะ
มัน
มันก็จะลื่นๆนะคะ ลื่นๆนะคะ ก็
มันไม่มีเกล็ดนะครับ
ต้นสะเดานั้นเราก็ตัดทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ถู เราก็เลยไม่ได้เอาไว้นะ
เพราะว่าอีกหนึ่งก็มันอยู่ก็อยู่ติดบ้านด้วยนะครับ
นี่ ถูก้น เสร็จหรือยังจ๊ะ ดูนะคะ สภาพ อันนี้คือไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ ดูสภาพนะคะ
แห้งๆครับแห้งๆ
แห้งๆ มีรอยดินติดแก้มติดตามานะคะ นี่ อันนี้คือสภาพไม่ได้อาบน้ำนะคะ เพราะน้ำไหลเบานะคะ บ้านเรา
มาถ่ายรูปนี้คลิปก่อนทำเลยจะคลิปกันครับ
เดินไปแล้ว สายตามุ่งมั่น
มา ถอยลูกถอย เดินไป เอ้ย เฮ้ย ถอยถอย
โอ้ยน้ำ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 
เฮ้ย
ต่อยังไงเขาหาของกินอยู่ ต้นข่อยนะคะนี่บวกกับน้ำเล็บแมว โอ้โห น้ำไม่กลัวขอแต่ให้ได้กินนะคะนี่ดู
เป็นอุปสรรคต่อไปต่อการกินของเรา
ดูนะคะเออเหอ โอ้โห นี่
มันจะมีมันจะมีเส้นทางบ่วะ
ขาดหรือไม่ขาด ขาดหรือไม่ขาด เอ้ย เอ้ย เออรุ้นรุ้นจะขาดหรือไม่ขาด เอา เอา ไม่ขาด เอ้ย ลูดเอาใบแทนละกัน
มันจะมีมันจะมีเส้นทางบ่วะ
โมโห นี่นะคะ การหักของเขานะ เอ๊
เฮ้ย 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 เฮ้ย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 
มีมีใครใจดีจะซื้อน้ำให้แม่กำไรอาบบ้างไหมเนาะ <laughs> อันนี้น้ำไม่อาบนะคะโอ้วันนี้ลมเย็นมากเลยแม่กำไร
น้ำไม่อาบไปเท่าไหร่ครับ
ดูนะคะนี่
ขอแปลงหญ้าสักแปลงหน่อยครับ
สภาพ <laughs> น้ำไม่อาบ
ยกขา
<laughs> สภาพนะคะนี่ อุ้ยดูดูดูโมโหโมโหมาว่าเขาสภาพน้ำไม่อาบ
แต่ว่าหญ้าแล้วก็อันนี้นะครับหญ้าเริ่มแล้งแล้วนะครับ
ขัดใหญ่เลย ดูถูใหญ่เลยเออเหอ เมามันนะคะนี่ อืม
ตามพ่อมาสิลูก
ไปแล้วนะคะตอนนี้ก็จะไปล่ามแล้วนะคะ นี่ก็พามาดูอ่ะบรรยากาศเดิมๆนะคะ กับช้างป่า แม่กำไรนะคะ อ่ะเข้ามาด้านในก็จะเห็นผลไม้ป่านะคะนี่ ก็ มีทั้งที่สุกแล้วก็ยังไม่สุกนะคะนี่ ผลไม้ป่า อืม ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวเลยนะคะ อร่อยนะคะเนี่ย หากินได้เฉพาะ อ่า หน้าหนาวนะคะ ใช่ไหม เล็บแมวจะออกเฉพาะหน้าหนาว ขุดดินแล้ว อือหือ ยังไม่ทันไรนะคะขุดดินแล้วหนูเล่นดินแล้วนี่ อือหือ โอ้ดินกระจาย เอ ดูบั้นท้ายโตๆ โอ้โห โดนหัวควานจีนนะแม่กำไร ไปแล้วนะคะหนู ฉลาดนะคะนี่รู้ว่าควานผูกแล้วนะคะ เดินไปเลยนะคะไม่ต้องรอบอกว่าให้ไปนะคะ ฉลาดนะคะแม่กำไร อ่ะยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะให้เราในช่องทางแม่กำไรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ